สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ มาตามที่สัญญาไว้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมาว่างแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ อาจารย์หนึ่งในร้อยปลดหนี้เด้อท่านผู้ชม ซึ่งก้อนหน้า นี่ก็คือเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้หนูน้อยได้ว่างแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไป อาจารย์มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ อ่ามาแบ่งปัน แนวทางตัวเลขทางช่องแอดมินหนูน้อย ครั้งแรกเด้อท่านผู้ชม มาแบ่งปัน ครั้งแรกท่านผู้ชมลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยกะได้ปล่อยไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกะ เข้าไปรับชมเบิงเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็น แนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อของ อาจารย์หนึ่งในร้อยปลดหนี้ อาจารย์ลงหลายช่องอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าใส่ชื่อบ่คือกันท่านผู้ชมหนูน้อยก็เห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาคอมเมนต์ใต้คลิปที่เพิ่นเห็นมาเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางตัวเลขคือกันกับของอาจารย์อ่าชื่อนั่นชื่อนี่ น่าจะเป็นคนเดียวกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจารย์ได้บอกหนูน้อยไว้อยู่ว่า อยู่ช่องอ่าอื่นก็สิชื่อว่าเซียนเหนือเซียนแล้วก็อ่าอีกช่องหนึ่งนี่ก็ สิเป็น อ่า อีกชื่อหนึ่งท่านผู้ชมหนูน้อยก็จำบ่ได้ อ่า ฟ้าไม่อาจกั้นนี่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยก็ จำบ่ได้ อ่า ช่องหนูน้อยนี่ สิชื่อว่า อาจารย์หนึ่งในร้อยปลดหนี้เด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กา มาเบิงมารับชมติดตามกันเบิงเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิแม่นบ่ สิแม่นส่ำใดท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า แนวทางของเพิ่นนี่ เขาหลายกว่าหลุด สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เพิ่นบอกว่า เอาไปปลดหนี้ ข้างบน หางเดียวท่านผู้ชมสามตัวหางเดียว วิ่งรูดตัวเดียว ไม่แน่จริงไม่กล้าวางเด้อท่านผู้ชม อาจารย์ว่าถ้าไม่แน่ ไม่แม่นไม่กล้าวาง แนวทางบน สามตัวหางเดียว จับคู่ เด่นคู่หนึ่งร่องคู่หนึ่ง แนวทางเหล็กลาง หกหางท่านผู้ชมเอาคลิปนี้มารับชมไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อก่อนจะไปรับชมสำหรับคลิปนี้กะ ฝากช่องคือเก่าเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ อ่าตอนนี้ท่านใดที่แอดเข้ามาด้วยเบอร์โทร อ่ามันก็จะเด้งเป็นบางท่านเด้อค่ะเด้อบางท่านก็ค้นหาบ่พ้อบางท่านก็อาจจะค้นหาพ้ออยู่แต่ว่าส่วนหลายสิค้นหาบ่พ้อ อ่าค้นหาแอดมินหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะเด้อพ้อกันแน่นอนท่านผู้ชม เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิงแนวทางของอาจารย์ อาจารย์หนึ่งในร้อย ปลดหนี้เด้อท่านผู้ชม บ่ท่านได้ชินเด้อท่านผู้ชมหน่อยยังบ่ท่านได้ชินซื้ออาจารย์เพิ่นเข้ามาใหม่ ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะเด้อที่ แบ่งปัน แนวทางทางช่องแอดมินหนูน้อย พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อถ้ามักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่สอง ทับหนึ่ง หกสิบแปด เปลี่ยนพอดซอแล้วเด้อท่านผู้ชม รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สองนะคะ ของอาจารย์หนึ่งในร้อยเด้อท่านผู้ชม ปลดหนี้ เลขอาจารย์หน่อยเห็นแล้วงามอยู่เด้ท่านผู้ชมงามงามเป็นตาลงทุนอยู่ท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชมเด่นวิ่งรูดตัวเดียว ไม่แน่จริง ไม่กล้าวางเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งมาลุ้นไปน้ำกันงวดนี้ สิแม่น สิแม่นสิแน่ซ้ำใดท่านผู้ชม สิตื่นเวทีบ่ เด่นวิ่งรูดสาม ตัวเดียว ตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม บน บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อท่านผู้ชม บนเป็นบนล่างเป็นล่าง สามนี่หนูหน่อยมักเพราะว่าหยัง มักเพราะว่าหยังติท่านผู้ชม อ่า มันชนเลข อ่า เลขสามตัว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกไหมท่านผู้ชมของหนูหน่อย มันชนกันเด้ท่านผู้ชม ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนั่นไหมท่านผู้ชมงวดกวนเขาทั้งสองตัว งามอยู่ได้ล่ะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม สถิติ สถิติไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกของหนูหน่อยหลุดไปหลักร้อยสองงวดดิท่านผู้ชม บัดที่นี่งวดนี้ อ่างวดวันที่สองมกราคมเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก สามห้าเจ็ดดิท่านผู้ชมสามห้าเจ็ดล่อลุ่นท่านผู้ชมสามตัวนี้สิมาให้เห็นบ่ สามห้าเจ็ด หนูหน่อยก็เลยว่าเลขอาจารย์งามไหมท่านผู้ชม เด่นบนสามตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียว บัดที่นี้จับคู่ท่านผู้ชม จับคู่ สามศูนย์ สามเจ็ดสามเจ็ดนี่ตัวร่องเด้อท่านผู้ชม สามเจ็ดนี่ตัวร่อง อ่าสามศูนย์นี่เน้น เน้นสามศูนย์ เน้นสามศูนย์รองสามเจ็ด ไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชมไปกลับน้ำบน สามตัวหางเดียวได้บัตรที่นี่ท่านผู้ชม สามตัวหางเดียว ห้าสามศูนย์หางเดียวท่านผู้ชม รอชมติดตามรอลุ้นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมต่อมาเหล็กลาง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ล่างเด้อประเทศนี้ท่านผู้ชม ล่าง เขียนตัวใหญ่ไหล กระดาษสิบ่พอท่านผู้ชมขนาดเลขบ่หลายโตดิ เขียนจังใดกระดาษบ่พอ เกือบบ่พอละท่านผู้ชม ล่าง อ่าเด่น เด่นสอง กับศูนย์ หนูหน่อยลืมถามอาจารย์ว่าอ่าเน้นตัวใด ล่างนี่ ลืมถามอาจารย์ได้ท่านผู้ชม แต่ว่าบนนี่อาจารย์เน้นมาให้อยู่ แต่ว่าล่างนี่ ลืมถามไหมท่านผู้ชม จับคู่นะคะมี สองห้า เอา พ่อป่ะเนาะท่านผู้ชมบัดนี้ สองห้า ศูนย์ห้า สองหก ศูนย์หก สองเจ็ด ศูนย์เจ็ดเด้อท่านผู้ชมเอา พ่อแม่พี่น้องแนมเห็นบ่ เลขกับบ่หลายตัวเด้อล่ะท่านผู้ชม อ่ามันคือเต็มกระดาษหน่อย คิดว่าคำนวณดีแล้ว เด่นล่างสองกับศูนย์เด้อท่านผู้ชม หนูหน่อยลืมถามอาจารย์ว่าเน้นตัวใดข้างล่างนี่แต่ว่าข้างบนเด่นสามตัวเดียวเน้นสามศูนย์ สามเจ็ดรอง สามตัวหางเดียวคือ ห้าสามศูนย์ อ่ะพ่อแม่พี่น้องมักกระจัดคัดกะพานแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ สองลุ่นพร้อมกันท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณแนวทาง อาจารย์หนึ่งในร้อยปลดหนี้เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม อ่า หนูน้อยลืมใส่เบอร์โทรอาจารย์ ให้นำไหม เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องอ่าท่านใดที่อยากจะโทรหาอาจารย์พูดคุยกับอาจารย์โดยตรง โทรหาอาจารย์ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรอาจารย์ศูนย์แปดสี่ อ่าขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ อาจารย์หนูน้อยลืมลงเบอร์โทรให้ ศูนย์แปดสี่ หกสามเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งหนึ่งหก หนูน้อยกะลืม คำนวณกระดาษ บ่พอท่านผู้ชม เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้อีกเที่ยนึงก็แล้วกันเด้อค่ะเด้ออาจารย์ อ่าถ้าท่านใดแนมเห็นก็แคปหน้าจอไปซูมเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับเบอร์โทรเดี๋ยวแอดมินหน่อยขึ้นบนหน้าจอให้อีกเที่ยนึงท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากจะ ติดต่ออาจารย์โดยตรงเนาะค่ะเนาะโทรคุย กับอาจารย์โดยตรงก็โทรไปได้ เลยนะคะเบอร์โทรอาจารย์ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หกเด้อค่ะเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับถ่ายคลิปนี้ผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟันกะสั่ง อัด สั่งซื้อได้เลยท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะมีโมโนกับขาวชะงุมยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากแล้วก็ สบู่กุนต้านระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้นะคะ ท่านใดที่จะสั่งซื้อก็โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆมันๆ ต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินหนูน้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆมันๆต้อนรับปีใหม่ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ